สโมสรฟูแล่มประกาศคว้าตัว Raúl ฮิเมเนสกองหน้าตัวใหม่ที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์โดยเซ็นสัญญากัน 2 ปีพร้อมมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี ส่วนค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่ 5.5 ล้านปอนด์ดาวยิงวัย 32 ปีได้ให้สัมภาษณ์หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ามันสำคัญสำหรับผมจริงๆที่ได้ย้ายมาที่นี่ผมจะพยายามทำอย่างสุดความสามารถเพื่อทีมซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่เป็นไอคอนของพรีเมียร์ลีกผมมีความสุขที่ได้ย้ายมาที่นี่และลงเล่นในสนามแห่งนี้นี่เป็นสนามที่ดีมากๆผมชอบที่นี่ผมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อยิงประตูให้ได้ต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกเริ่มต้นอาชีพกับคลับอเมริกาในบ้านเกิดก่อนย้ายมาร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดต่อด้วยเบนฟิก้าและย้ายมาอยู่กับวูฟแฮมตันในปี 2018 ด้วยสัญญายืมตัวและซื้อขาดในปีถัดมา ข่าวนี้จากสื่อสกายสปอร์ตครับเปิดเผยว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ติดต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเพื่อสอบถามราคาของสกอตแม็กโทมิเน่ดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์โดยรายงานระบุว่ามิดฟิลด์รายนี้ถูกมองว่ายังเป็นสมาชิกคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดและจะต้องมีข้อเสนอก้อนโตเท่านั้นจึงจะพิจารณาขายเขาออกไปมีการกล่าวกันว่ายังมีช่องว่างระหว่างการประเมินมูลค่าของนักเตะของยูไนเต็ดและราคาที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยินดีที่จะจ่ายโดย McTominay ยังมีสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงปี 2025 และยังมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงไม่เร่งรีบที่จะขายตัว McTominay ออกไปส่วนเดอะเทเลกราฟก็รายงานว่าค่าตัวของ McTominay อยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ไซออน Suzuki ผู้รักษาประตูของอุราวะเรดไดมอนด์แห่งเจลีกญี่ปุ่นปฏิเสธการย้ายร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อรับบทบาทแค่มือ 2 ด้วยราคา 5 ล้านปอนด์เพราะอยากลงสนามสม่ำเสมอโดย Suzuki ไม่อยากไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดเพราะต้องปรับตัวหลายอย่างและกลัวถูกดองจนหมดสิทธิ์ถูกพิจารณาเป็นขุนพลทีมชาติญี่ปุ่นU23 ไปแข่งที่ปารีสโอลิมปิกกลางปีหน้านั่นทำให้ปีศาจแดงต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปล่าเอาไลบายินดีวัย 25 ปีของเฟเนบาเช่ซึ่งราคาอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์เท่ากันโดยมีคู่แข่งอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมให้ความสนใจด้วยเช่นกันมีกระแสข่าวว่าหงแดงยื่นข้อเสนอรอบแรกมูลค่ารวมสูงสุด 37 ล้านปอนด์ไปยังเซาแธมป์ตันเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอ Lavia วัย 19 ปีแต่โดนปฏิเสธไปนั้นล่าสุดตาโวเลลี่ออกมาชี้แจงว่ามีการยื่นข้อเสนอหนแรกไปจริงแล้วยังไม่ได้ล้มเลิกคงดำเนินการหลังจากไปตลอดสุดสัปดาห์โดยความต้องการจริงๆของนักบุญแดนใต้คือเงินการันตีที่ 40 ล้านปอนด์เรทเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตต้นสังกัด Lavia ใส่เงื่อนไขการซื้อกลับเมื่อซัมเมอร์ 2024 ซึ่งเซาแฮมป์ตันเห็นว่าคือตัวเลขที่สมเหตุสมผลกับทางธุรกิจระหว่างการเจรจาของสโมสรจะดำเนินต่อไปทางตัวแทนของนักเตะยอมรับระยะเวลาผูกมัดภายใต้สัญญาแล้วคือ 5 ปีคาดว่าข้อเสนอที่ 2 จากลิเวอร์พูลจะถูกยื่นให้เซาแฮมป์ตันพิจารณาอย่างแน่นอนเพียงแค่นักเตะอาจไม่ทันร่วมเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นอย่างสิงคโปร์เพื่อพบกับเลสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกข่าวนี้จากอัลเฟโดเปดุลล่าครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ โซเฟียยาน Amrabat และรัสมุส Højlund เป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังเจรจากับอาตาลันตาและฟิออเรนติน่าต้นสังกัดของนักเตะอยู่ โดย Amrabat จะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 66,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนรามุส Højlund จะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ คาดว่าแมนยูไนเต็ดจะปิดดีล Amrabat ได้ที่ในราคาราว 21 ล้านปอนด์ ส่วนรัสมุส Højlund โดยอาตาลันตาพร้อมที่จะขายในราคา 60 บวก 4 ล้านปอนด์รวม add-on